สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านนะครับ ครับเมื่อนี้เช้าของวันที่เก้าธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ครับ อ่ามาติดตามตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับเมืองเพชรบูรณ์ อ่าหลังจากชุดล่างนะครับเข้าได้มาแล้วนะครับมื้อนี้ อ่าเสี่ยวชุดบนนะครับมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ FC เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง อ่าที่สำคัญครับ FC ใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่า FC ก็คือสิรู้กันดีนะครับ อ่าชุดล่างนะครับอ่าวิ่งเก้า มาเก้าหนึ่งเต็มๆสำหรับชุดล่างนะครับเพราะได้มาแล้วมือนี้เข้ามาติดตามชุดบนกัน ก็ถือว่าแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพครับเดินดีมาอยู่ตลอดนะครับ กะมีเขามีหลุดแต่ว่าหลุดเป็นส่วนหน่อยนะครับ อ่าส่วนใหญ่สิเข่าอยู่ตลอดนะครับ อ่าเขามาเบิ่งมาชมนะครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องเฮา อ่าสิได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปแนวทางจากสำนักต่างๆ อ่ามาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพครับเป็นชุดบนนะครับ หลังจากชุดด่างล่างเข้าได้มาแล้วนะครับ ไปดูชุดบนกันนะครับ ว่าตัวเลขแนวทางครับสิถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันส่ำใดนะครับ หาครับการทำคลิปสดนะครับก็คือเก่าคือเดิมเด้อครับ FC นะครับก็ต้อง อ่า ใส่เวลาครับแปดนาทีขึ้นคือเก่านะครับเฮากับพูดคุยกันไปนะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนํนะครับ FC อ้าวครับเดี๋ยวสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ ไปเบิ่งครับตัวเลขแนวทางครับ เป็นชุด บนนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพกันนะครับ นะครับนี่ไก่น้อยน้องผู้พา นะครับ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ FC ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกัน อ่ะครับ เดี๋ยวให้แอด วิไลเขียนจากข้าวเด้อครับ ครับ พ่อศรีเทพนะครับ ครับเป็นชุดบนครับ ชุดนี้เป็นชุดบน อ่าชุดล่างเข้าได้มาแล้วนะครับ วันที่เก้าแล้วนะครับ FC ก็ รอว่า อ่าสำนักใดแน่สิเน้นย้ำโค้งสุดท้าย แต่ว่าเซียนระยองนะครับ อ่าเน้นย้ำไปแล้วเด้อครับ FC เน้นย้ำโค้งสุดท้ายไปแล้วนะครับสำหรับเซียนระยองนะครับ ทางแอดวิไลก็ได้ปล่อยคลิปไปแล้วครับเพิ่นเน้นย้ำไปแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายของเซียนระยองนะครับอ่า FC คุณพ่อคุณแม่ที่ อ่ายังบ่เห็นครับก็ย้อน อ่าย้อนหลังเบิ่งคลิปได้นะครับ บนอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ รอด้วยครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียว บนอย่างเดียว สามตัว มา สองตัวนะครับ สองตัวมาสามตัวมาสองตัวบนนะครับ นี่ครับสามตัวมา สองตัว แน่นอนนะครับห้าเจ็ด แปดนะครับ อ่ามาเบิ่งชุดประกบคู่ของคุณพ่อกันนะครับ บ่หลายตัวนะครับ FC อ่าครับเอาสีแดงเขียนให้เลยนะครับ ห้าเจ็ดครับ ห้าแปด แล้วก็ เจ็ด แปด อ่า เอาสีแดงเขียนให้เลยนะครับมือนี้นะครับแค่นี้ อ่า คุณพ่อบอกว่า สำหรับชุดบทนี้นะครับ กลับด้วยนะครับคุณพ่อบอกว่าให้กลับนำนะครับเพราะว่าบ่หลายชุดนะครับ อ่าบ่หลายชุดครับคุณพ่อบอกว่า กลับด้วยนะครับ อ่า อ่าครับเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพชุดบนอย่างเดียวนะครับ เอาเดี๋ยวสิตั้งมุมกล้องให้ FC แคปหน้าจอ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ อ่าที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับก็คือสิจดท่านนะครับเมื่อกี้นี่นะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดมินได้สิทวนตัวเลขเพราะว่ามันบ่หลายชุดนะครับ อ่าพ่อศรีเทพครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก บนอย่างเดียวครับสามตัวมาสองตัวบนแน่นอนนะครับก็คือ ห้าเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ดแปด นี่คือสามตัวมาสองตัวมาให้เห็นทุกงวดนะครับ ชุดประกบคู่ครับมีสามชุดแค่นั้นนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็เจ็ดแปดแค่นั้น แต่ว่าชุดนี้นะครับคุณพ่อบอกว่าให้กลับนำนะครับ เพราะว่าแนวทางมันบ่หลายชุดนะครับสำหรับชุดบนนะครับ อ่าเดี๋ยวจังใด FC นะครับ อยากได้ชุดสามตัวเดี๋ยว อ่าทางแอดวิไลสิติดต่อไปหาคุณพ่อเซียนศีรเทพนะครับสำหรับชุดสามตัวบนนะครับ อ่า คุณพ่อสิได้ฝากตอนกันบ่สำหรับงวดนี้สิบหกธันวาคม อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ เอาครับแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์อ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับอ่าอ่านทุกคอมเมนต์ อ่าบางคอมเมนต์ก็ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับแต่ว่ากดหัวใจรัวๆให้ FC ตลอดนะครับเอา ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุกยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามเด้อครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง อ่าน้อยๆได้มีที่ยืนนำเพิ่นนะครับผมอ่าขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC เป็นอย่างสูงทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ และก็พรใดที่ว่าประเสริฐนะครับก็ขอให้ FC เฮาได้รับกันสุขุสุขคนโชคใด ที่ว่าดีก็ให้ FC ได้รับสุขุสุขคนนะครับนี่คือ คำอวยพรจากแอดวิไลนะครับกับบ่มีหยังหลายนะครับ นอกจาก ความอวยพรแล้วก็อยากให้ FC ทางช่องเฮาทุกคนได้มีโชคมีลาภกัน ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับให้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคน ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ